เลย อ่ะตอนนี้เราก็จะมาเล่นตะกร้อกันนะครับ
งานนั้นค่าตัวได้เนี่ย
ตะกร้อ
มาแล้ว กลับ
วาง
เสือลงไป เอาจีเนียสจีเนียส ตัวตรงนี้นะเอาเจนเน้นจีเนียส
ดูตัวมาตัว เอา
เฮ้
ใจตั้งปนี้เตะ
เฮ้ย
มา
วางครับ
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ย เวลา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 
เป็นไงครับเห็นเห็นไหมครับเห็นไหมเห็นไหม
เฮ้ยเมื่อกี้ไม่อยากทำมาสิอยากให้อาจารย์แล้วเด่นคลิปแล้วเนี่ย
ตอนตอนจริงอะตอนซ้อม
นี่ก็
โอ้มันบ่ได้มันพี่ มันตั้งไปมันดีเลยไหม
ฉันเขียวเลยเขียวเลย
เอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว ตั้งไปได้มัน
เลยหรอกแกมันหลุด
นั่น อยากเอาแสนทีขามามูแต่เข้าเลยไหม
มืดว่ะ
เอาเวียนต้น
เดี๋ยวย้ายมุมมุมก่อนมันมืดเมื่อกี้
เห็นมุ้ยกล่องแล้วเหรอ มันไม่เห็นคนฟาด
เอาเลย
กูไปตัดออกแล้วนะครับ
นี่
ลูกนี้ตัดออก
ลูกแรก
ลูกนี้ตัดออก
ลูกนี้
ตัดออก
โอ้ยนะครับพ่อว่ากัน
เดี๋ยวค่อยๆมาใจเย็น
วางกลางครับมันไม่กินครับ
สวย
โอ้
จีเนียสลูกนี้ สวย
วางครับ นี่ซ้ายขวา
มามามาเฮียพี่ยกแล้ว สวย
วางครับ ทันอยู่ อุ้ยพี่โก้
ไปบีได้
ขาวขามโอ้โหโหโห
โอ้โห
เอ้ยแตกลูกนี่สวย
สวย
ครับ
คือทำได้วะ
ยกยก
หูสวยจานสวย
เฮ้ยเฮ้ย
ว้า มันเด็กไม่ต่ำมันสวย
ตะวันไปใส่ว่าสู้มาเนี่ย
บอกไกลปะ
ฮะ
เดี๋ยวเนี่ยครับ
นั่งไว้ดิ
ครับครับ
น้ำมันกูน้ำมันมึงความ เบิ้ง
ใช่ไหม
สวยหลาย
พี่ก็
เร็วปิดไปเร็วเฮียกูยกแล้ว
พี่รถ
พี่ก้อง
ไหนดึง
เบิ้ง
เอาเดี๋ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
มืดว่ะ
ไอ้กินมันเสียบเลย
โอ้เปียกแล้วเนี่ย เมื่อกี้เห็นแต่ทหารหละแลนครับเมื่อกี้เห็นทหารแลนไหมครับ ผมผมเห็นทหารแลนไหม เคยเสียที่ผมสมไหมครับแลนมาทาง
เนี่ย
โอ้ นี่ก็
เอาไปหามหาแล้ว
สามเนี่ย พี่ก็เฮ้ยพิมพ์
จำมันไม่ได้เขียน
อืม
เดี๋ยวตีงานจ้างอ่ะ
มันเสียวดอกแล้วพอดีนะ
โอ้ยเบิ่งอยากขาแล้วนี้
ผมว่าแล้ว
อีออยอีมึงเล่นเอซ่าแม่นบ่
โอ้ไม่ได้คิดด้วยกันไปนะ
โอ้
ว่าแล้วมานี่ ไปรับตะวันเนี่ย มึงเล่นเอซ่าทำอะไร
เฮ้ย
มันมีโหลด
เฮ้ย เฮ้ยจานมึงปั๊บออกเฉยเลยโอ้
ว้า มันมาถึงไง
เริ่มมีขาตายทางสนาม
กาไปเลยไหม
อีออยรถมึงอยู่บ้านผู้
ครับโอ้โห
ฝีมันบ่ดียังไง
โอ
เป้งแป๊ก ชาตายไม่คือนี่
กูเจมไม่อยากเตะด้วย
ตายด้วยนะ
เอา มาเตะ
ป้อนใครเนาะมามานะคนนี้
อ๋อ เรื่องหลาย
จานไป
มามามา
ๆฟิล์มแตก
รับผมขาหน่อย
ผมมาครับผมเอง
นี่นี่นี่จานมังโต
ไม่เจอ
เอาละครับโอ้โหโอ้โห
เฮ้ย อยู่อยู่อยู่
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยแม่งเตียตีเข้าเนาะ
เฮ้ย น่าลงมาเนี่ย
อาจารย์มาเล่นเอซ่ามึงบอกกับผู้บ่าวประเทศอื่น
ฮอต
มะนาวลงมากินนะ
กูรู้มึงไปนั่งอยู่กูอยู่กูอยู่สัตว์
โอ้ไปตีมาตีเข้ากูเด้งเฉยนะโคตรตกเนาะ
เย้ยอยเล่นเอซ่าเนาะ
หัวร้องมาอีก กูกาเซนะ อันนี้ฮะ ไปฟิล์มแกะแกะแกะ
ข้าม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 
ขาว
ไอ้หน้าไปไปแล้ว โอ้ย กูอยากตีขา
มึงไปหาพี่ตะวันมา
เขาหิวเขาอ่ะ
ไปบ่หรือมึงไป กูไปเองน้องบึงยืมรถไหม
ไป
เบิ้งที่ไหนเนี่ยยืมรถแน่
เตะขึ้นหรอกเดี๋ยว
เฮ้ย เดี๋ยวเข้าไป
กูไม่อยากรู้
คือคือลุงเนี่ย มันฟุกดี
อ่ะเดี๋ยวทางพวง เอาเยี่ยมเฮา
อาจารย์นี่รู้ว่าเลยเนี่ยไงครับเนี่ย
ลูกก็เลยตีนี่ละ
ยืมรถแน่
คือได้ไปอยู่ในป่าดึกอุกกาบาตได้บอก
โอ้
คือได้อยู่ในป่าดึก
ฮัลโหลจอดบ้านมันน้ำเด้อ
นี่นี่นี่วิถีหลอกแห่งถูกต้อง
ฟิล์ม เดี๋ยว
ย้อนไปน้ำกูบอก
สร้างสรรค์แห่งการหลอก
ออยอี ไปน้ำบอก
ดี
ครับ
กูขับรถว่าเป็น
ๆสวย
เป็นกับยังไปครับ
วิโก้คาบถุงเล่นนะวิโก้
เดี๋ยวไป ฮะ
นะ บ่ดอก
หมามันเป็นสายเดินสูงเดินสูงฮะนี่คือเดินสูงวะ
เว้ย
มันทำมูลค่าเท่าไหร่วะ หกพันกว่าบาทเจ็ดพัน
ลากไปขายมา
สวยมากเลยเฮ้ย
โอ้
ตีได้เลยป่ะฮะ
อะไรอ่ะ
รอรอ เออเอาได้ครับ
ตายตายมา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 แข้งขากันมา
ทีมกูก็สมบูรณ์ ทีมกู
เปลี่ยนที่ละเปลี่ยนที่ละ
เก่งกลางวะมึงฟิล์มดิมึงอ่ะ ไม่มีใครตีได้วิโก้เดวิโก้ขา
ยิงไปลูกนี้โอตัด
สวย
แตก
แม็ก
โอ้ยยังได้เลยของ
ฟิล์ม
เอ
โอ
อ้
อันนี้ยิงก็แตก
ว่าจะว่า
เนี่ย จะว่าคือ
ข้างเดียวเนาะ
มุก เออมาครับผมไหม พี่โก้ขี่นี่กัน เฮ้ย สวย
เฮ้ยมาแล้วมาแล้วพุกมาแล้ว
เสียหลอดบอกแล้วเสียหลอดบอกแล้ว เป็นไงล่ะรีบแดกมาดิเบียงมาทางพี่เห็นผู้มาขึ้นรีบเบียงมาทางนี่
บอกบอกถึงนั่นนี่สิ
ฮะเห็น มึงไปขามึงเปลี่ยนมือ เอาเอาเอา
เราไปเนี่ย
ฮะ เดี๋ยวเอาละเอาแทนละ ถามจังเลย มึงถามมึงเนี่ย โอ้ นี่แหละเพื่อน
ขาแห้งหลายเก็บ
ขนาดเด็กยังติดใหม่เลยเนาะ
อุ้ยไป
เฮ้ย
อืมยัง
ขี่ไก่
อาทางซ้าย
เอาแท้แท้ แต่น้าชายบอกแล้วถามครับ ไป
โอ้ เขาเอาที่ใจดีแท้ การเช็คใช้ระดับน้ำเช็คแล้วไม่ได้อยู่ ยังเล่นอยู่
ผู้สาวจ้ะ
โอ้ย
พิมพ์
จะโดนมึง อาด
โอ้ยกี่มาด้วย
บอกจ้า
โนแมน ว่าคือจังบ่โทรมาเนี่ย
อ่ะคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับเดี๋ยวไปเล่นวอลเลย์ต่อครับ